คืนที่หนาวเธอเดินเข้ามาโอบกอดฉันเอาไว้ แค่เพียงใกล้กันก็อบอุ่นหัวใจ เฝ้าภาวนาในเรื่องราวของเรา ยังคงเดินต่อไปแต่พอเขาเข้ามา อยู่ข้างข้างเธอ ฉันรู้ตัวดี ว่าที่มันเป็นแบบนี้ เพราะว่าเราเป็นแค่เพื่อนกันแต่ทุกครั้งที่ฉันมองตาเธอมันดูคล้ายว่าเธอแค่ต้องการฉันตอนที่ไม่มีเขา Oh, ba-da-ba-da-da-da, ba-da-da. Miss well, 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 smile when your love came into me. Longing for your touch when I got on my knees. The way you grabbed my hand still feels clear. I'm familiar no matter how you play. แต่พอเขาเข้ามาอยู่ข้างข้างเธอ ฉันรู้ ตัวดี ว่าไม่มีสิทธิ์จะอยู่ตรงนี้ เรา เป็นแค่เพื่อนกันแต่ทุกครั้ง ที่ฉันมองตาเธอมันดู คล้ายว่าเธอแค่ต้องการฉันตอนที่ไม่มีค่า หัวใจของฉันที่มันรักเธอไปแล้วควรทำไง เพราะหากต้องลบทุกค่ำคืนที่เราเคยโอบกอดกัน คงไม่ไหว
ชื่อเดียครับ อยู่ดุริยางคศิลป์ครับ สาขาป๊อปครับ
ชื่อมะปรางนะคะ ก็อยู่ดุริยางคศิลป์เหมือนกันค่ะ สาขาป๊อปค่ะ
ชื่อปาวครับ อยู่ดุริยางคศิลป์ครับ สาขาดนตรีสมัยนิยม
ชื่อแม็กกี้ครับ อยู่ดุริยางคศิลป์ครับ สาขาป๊อปครับ
ชื่อมิวค่ะ จาก Communication Design เอ็ม ยู ไอ ซี ค่ะ
ชื่อหมิวค่ะ จาก Communication Design เอ็ม ยู ไอ ซี เหมือนกัน
ชื่อเจียครับ มาจาก Communication Design ของ เอ็ม ยู ไอ ซี ครับผม
ชื่อปอมครับผมมาจาก Communication Design เอ็ม ยู ไอ ซี ครับ
วันนี้นะคะพวกเราเลือกเพลง How Could I มาค่ะ ซึ่งเป็นเพลงแต่งของพวกเรานะคะ เป็นเพลงแรกเลยค่ะสำหรับเพลงนี้นะคะ เป็นเรื่องสมมุติที่หนูแต่งขึ้นมาค่ะ ก็เกี่ยวกับคนที่รักกันแต่ว่าเป็นได้แค่เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกัน แต่ว่ายังไงก็เป็นได้แค่เพื่อนอยู่ดีอะไรอย่างงี้
แรงบันดาลใจทางด้านดนตรีในต้นฉบับก็เราอยากได้แนว R&B ครับ เพราะว่าเรารู้สึกว่าสมาชิกวงแล้วก็นักร้องเนี่ยมีความเข้ากับดนตรีแนวนี้ แล้วก็ชอบดนตรีแนวนี้ที่สุด How Could I ฉบับนี้นะครับ เราเอามา rearrange ใหม่ โดยการที่เราเปลี่ยน time signature จากเดิมครับ ก็คือมาใช้ time signature สี่สี่ จาก หกแปด แล้วก็มีการทดลองใช้ odd time signature ต่างๆ เพื่อให้มันเกิดสีสันครับ ส่วนทางด้าน harmony เนี่ยเราก็พยายามที่จะเอา jazz harmony ที่เราเรียนรู้เนี่ยมาประยุกต์ใช้ในเพลงนี้ให้มากขึ้นครับ
เราเลือกเพลงนี้มาเพราะว่าเรารู้สึกว่าทั้งกลุ่มโดนใจเพลงนี้มากที่สุดค่ะ เพราะว่ามันเป็นเพลงรักที่คิดว่าเสียงนักร้องดี แล้วก็ arrange มาดี แล้วก็เลยอยากทำ background ของเพลงนี้ให้ดีที่สุดค่ะเออเนื้อร้องที่ได้มาจากเพลงนั้นค่อนข้างชัดเจนค่ะ ก็เลยเข้าใจเนื้อหาว่าเกี่ยวกับเพื่อนที่รักกัน แต่ว่าก็อยู่ด้วยกันไม่ได้ เราก็เลยทำเพลงออกมาโดยการที่ใช้สีเป็นตัวอย่างค่ะ ซึ่งก็จะมีสีฟ้า สีเหลือง สีแดง สีฟ้าก็จะเป็นเหมือนคนร้อง ซึ่งจะแบบแอบรักคนอื่นอยู่ แล้วสีเหลืองก็จะเป็นของคนที่เขากำลังแอบรัก และสีแดงก็เป็นคนที่ สีเหลืองกำลังรักอยู่ค่ะ มันก็เลยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าเขากำลังเป็นเพื่อนกันแล้วแบบชีวิตเขาก็ยังดีอยู่แล้ว แต่แบบพอมีสีแดงเข้ามากีดกั้นก็ทำให้สีฟ้าค่อยๆ หายสลายไปจากชีวิตของสีเหลือง อันนั้นคือเนื้อหาแล้วก็การตีความที่ได้มาจากเพลงนั้นค่ะ
Wording เลือกจากส่วนใหญ่ก็คือคำที่จบลงตรงท่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คำที่เหมือนเน้นความสัมพันธ์ของตัวละครนักร้องแทนเป็นคนที่แอบรัก เน้นคำว่าเพื่อนคำว่าความใกล้ชิดกัน หรือว่าลักษณะที่บ่งบอกถึงความสัมพันธ์แต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้
คือตอนแรกที่เราเห็นแค่ตัวไฟล์ภาพเราเห็นแค่ภาพเราก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะมันต้องการจะสื่ออะไร พอมาฟังที่ทีมทำกราฟิกอธิบายว่าทำไมเป็นยังไงก็เลยรู้สึกว่าอ๋อเออคือเห็นภาพทุกอย่างชัดเจนเลยครับ แล้วยิ่งพอมาเล่นรวมกับ band มันก็ยิ่งทำให้เรารู้สึกว่า movement ต่างๆอ่ะมันขยับเข้าไปกับจังหวะ แล้วมันทำให้ภาพรวมอ่ะมันออกมาดูแน่นขึ้นครับ
Mood ดีมาก รู้สึกว่ามันเข้ากันไม่มีอะไรที่มัน contrast อะค่ะ เข้ากับแสงสีด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เวลาที่เราเล่นเพลงไปด้วย แล้วก็มีทั้งเนื้อร้องดนตรีส่งอารมณ์ไปถึงผู้ฟัง visual ข้างหลังที่เป็นสีหรือว่าเป็นอีโมจิหรือเป็นรูปภาพหรือเป็นวิดีโอต่างๆครับมันทำให้ผู้ฟังได้ฟังได้ดู แล้วก็ช่วยส่งเสริมประสาทรับรู้ของเราครับ
ในคณะของผมเนี่ยมันจะมีการสอบรวมวงอยู่แล้ว ซึ่งมันก็มีการทำ visual แบบนี้อยู่แล้ว คนส่วนใหญ่เขาจะเป็นเอา visual จาก YouTube กัน ซึ่งมันก็ไม่ค่อยได้ mood ผมเลยมองว่าถ้าฝั่งนู้นทำมา คิดว่ามีประโยชน์กับอารมณ์มากกว่า ที่จะไปเอาเอาจากคนอื่นมา
ก็มีอุปสรรคบ้างครับ แต่ว่าก็รู้สึกง่าย เพราะว่าเราแบ่งงานกันให้แต่ละคนทำสิ่งที่ตัวเองถนัดเรื่องนั้นครับ แต่ก็มีปัญหาก็คือแบบบางทีไฟล์ใหญ่เกินอาจจะดำเนินการช้ากว่าเดิม
คือเราก็ต้อง <laughs> รีบทำกันหน่อยค่ะ เพราะว่าไฟล์มันใหญ่ด้วยเลยมันจะทำให้การ create หรือทำอ่ะมันจะใช้เวลานานขึ้น เพราะว่าการที่เขาจะโหลดรูปภาพอันหนึ่งได้มันจะนานมากๆ อย่างที่พูดไปว่าเราก็แบ่งงานกันทำเป็นทีละส่วนทีละฝ่ายที่จะนานมากที่สุด แล้วเราก็แบ่งเวลาไว้เพื่อความยาวของอันนั้นก็คือตอนที่เราเอาทุกอย่างมารวมกันค่ะ เราก็ต้องพยายามรีบทำแล้วก็ให้ออกมาดีที่สุดเหมือนแบบที่ทุกคนเห็นค่ะ
ฉบับนี้ที่เราเรียบเรียงมาใหม่อะครับ มันก็จะมีความท้าทายตรงที่เราเลือกใช้ Time Signature ในบางท่อนที่มันมักจะไม่ได้เจอในเพลงทั่วไป พวกเราเองก็ไม่ค่อยได้เล่นกันนะครับ เหมือนให้เราได้ฝึกแล้วก็ลองทำอะไรใหม่ ๆ ที่เราไม่เคยได้ทำ ส่วนท่อนร้องเองก็มีเมโลดี้ที่วิ่งตามคอร์ดครับจะร้องยากจับยากนิดนึงแต่นักร้องเราเก่งก็ทำได้ครับ
ลายเบสนะครับ หลักๆก็มันจะเหมือนกับเวอร์ชั่นเดิม แต่แค่เอามาประยุกต์ตอนแรกของข้างในเวอร์ชันเก่ามันจะเป็น minor มาในเวอร์ชันนี้เป็น major แล้วก็ตามกระเดื่องต่างๆ ที่มันแบบค่อนข้างยากที่แบบ เก้า แปด ห้า สี่ แล้วก็มี เจ็ด แปด อะไรพวกนั้นครับ ที่มันเพิ่มมาใน arrange รอบนี้ครับ
รู้สึกว่าดีใจที่ได้มีโอกาสได้ทำค่ะ แล้วก็พอได้เห็นการแสดงแล้ว เนื้อเพลงที่ออกมากับการแสดงแล้วก็แสงสีเข้ากับ element แล้วก็กราฟิกมากๆ แล้วก็ไฟด้วยก็เลยรู้สึกว่ามันออกมาค่อนข้าง complete ค่ะ แล้วก็รู้สึกภูมิใจกับงานที่กลุ่มได้ทำ
ทีมงานศิลปินก็ใจดีไม่ค่อยเร่งอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็เขาก็ ยอมรับในสิ่งที่พวกเราทำอะครับ ก็คือแบบไม่กดดันเรามากเกินไปในที่จะแบบเปลี่ยนแปลงอะไรพวกนี้ครับผมประทับใจมากๆเลยครับที่ศิลปินเขาแสดงดีมาก ด้วยความที่ว่าเต็มที่อะครับ ก็เลยทำให้ออกมาดูดี แล้วก็เสียงร้องหรือช่วงทำนองดนตรีก็คือไพเราะมากครับ ก็ถือว่ายินดีที่ได้ร่วมงานกับศิลปินครับ
รู้สึกว่าเออ <laughs> มันเข้ากันได้ดีกับเพลงที่ได้มามาก ๆ เลยค่ะ แล้วพอได้เห็นไปพร้อมกับเพลงจริง ๆ ก็เหมือนว่าเราได้สื่อความรู้สึกของทั้งศิลปินและทางกราฟิกอยากสื่อออกไปให้คนดูได้เห็นจริง ๆ ก็เลยคิดว่าเป็นสิ่งที่น่าภูมิใจสำหรับทั้งสองฝ่ายมาก ๆ เลยค่ะ
เรารู้สึกว่ามันน่าสนใจครับ เพราะว่าเดิมทีแล้วเพลงของเราเนี่ยคือเราก็ทำออกมาตีความในแบบของเราแต่งในแบบของเรา เวลาเราไปโชว์มันก็มีแค่คนดูเขาดูแล้วเขาก็เสพแต่ว่ามันไม่ได้มี feedback ในเชิงว่าเขามานั่งตีความอะไรเหมือนที่ทำกราฟิกมานั่งตีความเหมือนเราได้เห็นมุมมองของคนอื่นทำให้เราเห็นผลงานตัวเองในมุมมองที่กว้างขึ้นอย่างเงี้ย
ก็หนูรู้สึกว่าเหมือนได้ความรู้มากขึ้นค่ะ เพราะว่าตอนแรกพวกเราทำกันเองเนาะ แต่ว่าพอมีฝั่งกราฟิกมาก็ได้เห็นมุมมองใหม่ๆ เหมือนที่เปาบอกค่ะ สามารถมาปรับใช้กับตัวเองได้อีกอะไรอย่างเงี้ย หนูก็ขอฝากผลงานที่ทำงานร่วมกันนะคะของ เอ็ม เอส แล้วก็ เอ็ม ยู ไอ ซี นะคะ ก็เป็นปรากฏการณ์ที่แบบหนูไม่คิดว่ามันจะมีนะคะ แต่ว่าพอมันมีหนูก็รู้สึกว่ามันโอเคมาก แล้วก็เป็นประสบการณ์ใหม่อะค่ะ อย่าลืมติดตามพวกเรานะคะกับ How Could I ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย
เราเป็นแค่เพื่อนกันแต่ทุกครั้งที่ฉันมองตาเธอมันดูคล้ายว่าเธอแค่ต้องการฉันตอนที่ไม่มีเขา
ความรู้ทำให้ทุกอย่างเป็นไปได้ มหาวิทยาลัยมหิดล ปัญญาของแผ่นดิน